Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพิจิก ประจำเดือนสิงหาคมในเรื่องของความรักนะคะ ว่าชาวราศีพิจิกนั้นจะมีไพ่ดีไพ่เสียอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใคร ไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะ นี่เป็นการดูดวงแบบร่วมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตพร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปให้กับชาวราศีพิจิกด้วยนะคะ ในส่วนแรกนี้ขอเปิดไพ่ในอดีตนะคะ ให้กับชาวราศีพิจิกก่อนเลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะสามถ้วย The Moon เจ็ดถ้วย สี่ถ้วย แล้วก็ต่อมาด้วย The Magician นะคะสำหรับไพ่ใบแรกในช่วงอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีพิจิกนั้นนะคะ มีหลายๆครั้งนะคะที่ชาวราศีพิจิกนะคะ ในอดีตนั้นมีโอกาสได้ไปคบหาดูใจกับคนรักเก่าหรือคนรักเก่าหรือแฟนรัก คนรักเก่าหรือแฟนเก่านี้กลับเข้ามาในชีวิตของชาวราศีพิจิกก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ อ่ะมีการวนกลับมาเจอกัน นะคะ หรือได้มีโอกาสได้มาคบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ถ้าคบกันแล้วไปรอด ถ้าคบกันแล้วปรับจูนกันได้ดีนะคะ ถึงขนาดลงเอยด้วยการแต่งงานก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้นะ ถึงแม้จะเป็นไพ่ในอดีตไปแล้วก็ตามนะคะ ต่อมาเป็นไพ่เดอะมูนนะคะ เออฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เป็นคนที่มีความลับ นะคะ อาจจะเป็นความลับที่ไม่สามารถที่จะบอกคนรัก ไม่สามารถที่จะบอกแฟนได้นะคะ จึงเก็บความลับนั้นเอาไว้กับตัวเองจะดีที่สุดนะคะ ทำให้เกิดเป็นไพ่เดอะมูนเกิดขึ้นนะคะ ความลับ หลายๆครั้งของชาวราศีพิจิกเองเลยนั้นนะคะส่วนมากนั้นนะคะ จะเป็นความรักที่แบบมันยังคงฝังใจ มันมีเรื่องเศร้า ในความรักครั้งเก่านะคะ ที่มันเพิ่งจบลงหรือว่าจบลงมาได้สักระยะเวลาหนึ่งแล้วก็ตาม นะคะนะบางคนนี่คิดมากซึมเศร้าจิตตกวิตกกังวลถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้าก็มีเช่นเดียวกันสำหรับไพ่เดอะมูนนะคะนะคะก็บางคนก็เกือบจะเป็นนะคะอาการน่าสงสัยแต่บางคนนะกลายเป็นโรคซึมเศร้าเรียบร้อยแล้วยังไงก็ดูแลสุขภาพจิตของตัวเองให้ดีๆนะคะเพราะว่าความรักฝังใจในเรื่องครั้งเก่าๆนั้น มันมีความเศร้าแล้วมันมีความไม่สมหวังในความรักหลายๆครั้งของชาวราศีพิจิกอยู่ในนั้นด้วยนะคะและนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมาบางคนคบหาดูใจกันแต่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยกับใครได้ นะคะแบบคบกันแบบลับๆหรือเป็นคนในความลับ ของใครอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะก็คือไพ่เจ็ดถ้วย เอออาจารย์รู้สึกว่าในความรักในอดีตที่ผ่านมานั้นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวง่าย นะคะอาจจะ อยู่ใกล้ใครรักคนนั้นคนนี้ได้ง่ายๆนะคะ อันนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นคนที่เจ้าชู้ด้วยอารมณ์ ก็ว่าได้เช่นเดียวกันนะคะและในเรื่องในความรักนะคะความรักหลายๆครั้งเลยนะคะมี ชาวราศีพิจิกนั้นไปแอบรักแอบชอบนะคะกับคนที่เขาเรียกว่า เออมันเป็นเหมือนคนในความฝันมันเป็น เหมือนคนในสเปคของคุณนะคะแต่คุณก็ได้แต่คิดแล้วก็อยู่ในโลกของจินตนาการของคุณ คือโลกของในความฝันของชาวราศีพิจิกนั้นสวยหรูมากๆนะคะแต่บางทีก็ได้แค่ปลื้มแต่บางทีก็ได้แค่แอบชอบเขาอย่างเดียว นะคะอืม ต่อมานะคะเป็นไพ่สี่ถ้วย ในช่วงอดีตที่ผ่านมาอาจารย์ก็รู้สึกว่า เออหลายๆครั้งเลยนะคะที่มีชาวราศีพิจิกอาจจะเป็นชาว ราศีพิจิกหรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้นะคะที่รู้สึกเบื่อนะคะมันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้ว บางทีรู้สึกไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี นะคะรู้สึกว่าเอ๊ะ เกิดการเปรียบเทียบแฟนตัวเองกับแฟนคนอื่นหรือแฟนของเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะนี่เขาเรียกว่าไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะและมีชาวราศีพิจิกหลายคนในอดีตที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่สเปคค่อนข้างสูง ทำให้คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเรื่องมากในเรื่องของความรัก จะคบหาดูใจกับใครก็ตามถ้าคนนั้นไม่ได้ตรงตามสเปคถ้าคนนั้นไม่ได้ตรงตามนิสัยที่คุณชอบเนี่ย คุณก็จะไม่ยอมเปิดใจง่ายๆนะคะนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีพิจิกนั่นเองเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Magician ในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณนะคะมักจะตกหลุมรักหรือว่าชอบพอกับคนที่พูดเก่ง มีวาทศิลป์เก่งนะคะเขาเรียกว่า เอ่อ เขาเรียกว่าคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะมีวาทศิลป์ดีมีศิลปะในการพูดจูงใจคนนั่นนี่นู่นนั่นคุณจะหลงเสน่ห์แล้วก็รักปลื้มคนแบบนี้ได้ง่ายๆนะคะ บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าราชาวราศีพิจิกอาจจะเป็นคนเงียบๆไม่ชอบเข้าสังคมนะคะจึงชอบสิ่งที่เป็นตรงข้ามกับตัวเองเพื่อที่จะเอาเอามาเติมเต็มในสิ่งที่ตัวเองขาดหายก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ลางสังหรณ์นะคะของชาวราศีพิจิกในช่วงอดีตนั้นแม่นยำมากๆนะคะอืม โอเคนี่ก็คือไพ่ในอดีตนะ ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำ นะคะ ธาตุน้ำเยอะมากนะ อืม โอเคต่อมานะ ก็จะดูไพ่ให้กับชาวราศีพิจิก ในช่วงปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันของชาวราศีพิจิก ไพ่ใบแรกนะคะ ห้าถ้วย ราชินีถือเหรียญ ห้าดาบ สามไม้แล้วก็ต่อมาด้วยเจ็ดเหรียญนะ มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกเปรียบเสมือนเป็นไพ่ตัวตนของคุณในช่วงปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะคะไพ่ห้าถ้วย ชาวราศีพิจิกหรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่รู้สึกเสียดายเสียใจ กับความรักที่มันเพิ่งจบลงหรือมันจบลงมาได้สักพักหนึ่งแล้วก็ตาม แต่คุณพยายามย้ำคิดย้ำทำและก็หาคำตอบว่าทำไมความรักของเราทั้งสองคนมันถึงจบลง นะคะนะบางคนอาจจะมีระยะทางนะคะเข้ามาเป็นอุปสรรคอยู่ต่างจังหวัดกันอยู่ต่างประเทศกันอะไรนั่นนี่นู่นนั่นนะคะหรือบางทีเพิ่งจะมาเห็นคุณค่าของความรักหรือเพิ่งจะมาเห็นคุณค่าความรักของเขาก็ในเมื่อไม่มีเขาอยู่แล้ว ก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้ค่อนข้างที่จะเศร้านะคะ อ๋อไม่ว่าจะเป็นห้าเหรียญห้าถ้วยห้าดาบหรือ อะไรก็ตามเลขห้านะคะในไพ่ยิปซีนั้นไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เนาะ ต่อมานะคะ Queen of Pentacles สำหรับผู้หญิงชาวราศีพิจิกเองแล้วในช่วงปัจจุบันนะคะคุณมีรสนิยมดี นะคะชอบของดีของแพง นะคะชอบชอบอะไรที่มีคลาสมีรสนิยมสูง ในการคบหาดูใจกับใครก็ตามนะคะคุณนะคะอยากจะเฟ้นหาคนที่มีฐานะนะคะใกล้เคียงกับคุณให้ได้มากที่สุด นะเพราะว่าผู้หญิงชาวราศีพิจิกนั้นทำงานเก่งนะคะถ้าเป็นระดับหัวหน้าก็เป็นหัวหน้าที่มีสง่าราศีทำงานเก่งแล้วก็ถ้าคุณเป็นนักลงทุนก็เป็นนักลงทุนที่มีหัวก้าวหน้าที่ดีนะคะและก็เป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าถ้าทำธุรกิจคุณก็ประสบความสำเร็จ นะคะเป็นไพ่ที่ดีมากๆในเรื่องของการเงิน ในกรณีของผู้ชายชาวราศีพิจิกนะคะอาจารย์รู้สึกว่าคุณนั้นจะได้มีโอกาสคบหาดูใจกับผู้หญิงที่มีรสนิยมดี แต่งตัวดีมีคลาสนะคะหรือเธออาจจะทำงานดีทำงาน ธนาคารหรือทำงานสินเชื่อการเงินหรือมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของเธอเองนะคะหรือจะซื้อขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์ อันนี้นะคะเธอก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะคะ เป็นฐานะที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันกับผู้ชายชาวราศีพิจิกอยู่ไม่น้อยเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ห้าดาบ ในไพ่ปัจจุบันของชาวราศีพิจิกเองนั้นนะคะไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เวลาทะเลาะ เบาะแว้งกันหรือไม่เข้าใจกันนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมักจะประชดประชัน แนบแนมและก็มักที่จะเอาชนะคู่ของตัวเองอยู่เป็นเนืองๆนะคะความรักที่ดีไม่จำเป็นต้องเอาชนะกันก็ได้นะคะขอแค่พูดคุยกันปรับความเข้าใจกันนะมีเรื่องอะไรทะเลาะกันก็พูดกัน นะคะไม่ใช่ว่าประชดประชันกันเอาชนะกัน นะคะความมีอีโก้ความมีทิฏฐิมันจะทำลายความรักแล้วก็ความรู้สึกดีๆของกันและกัน นะคะก็ถือว่าเป็นไพ่เตือนก็แล้วกันเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สามไม้ ในช่วงปัจจุบันของชาวราศีพิจิกเองนั้น อาจารย์ก็รู้สึกได้ว่าเอ๊ะนะคะ ยังคงมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่เป็นฝ่ายที่ทุ่มเท รอคอยนะคะ เอ่อ ยอมทำได้ทุกอย่างเพื่อคนที่เขารักนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีพิจิก หรืออาจจะเป็นคนรักของชาวราศีพิจิกก็ได้ที่เป็นบุคลิกลักษณะแบบนี้ หรือบังเอิญไปกว่านั้นนะคะ มีบางคู่บางกรณีที่ต่างฝ่ายต่างก็มีคนใหม่แล้วนะคะ แต่ก็ยังคิดถึงกันอยู่นะคะ ไปเจอสถานที่เก่าๆที่เคยไปกินข้าวไปดูหนังด้วยกันก็คิดถึงกันนะคะ เป็นความรู้สึกที่อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนั่นเองนะ ต่อมานะคะ เป็นไพ่เจ็ดเหรียญ เป็นไพ่ปัจจุบันใบสุดท้ายนะ ชาวราศีพิจิกจะเริ่มพิจารณาและก็ประเมินสถานการณ์นะคะ ในการคบหาดูใจกับใครก็ตามประสบการณ์ในช่วงอดีตที่ผ่านมาสอนให้คุณรู้นะคะ ว่าคุณนั้นควรที่จะปฏิบัติตัวอย่างไร ควรที่จะทำอย่างไรในเรื่องของความรักนะคะ เพราะว่าคุณเจ็บกับความรักมาเยอะแล้วนะ เริ่มที่จะพิจารณาคน เริ่มที่จะดูออกแล้ว บางทีเจ็บมาเยอะ ก็เข้าใจการรักษาแผลใจของตัวเองได้ด้วยนะคะ จึงทำให้ชาวราศีพิจิกที่คบหาดูใจกับใครก็ตาม มักจะใช้เวลาในการดูใจอยู่พอสมควรนะคะ ไม่ได้แบบปุบปับเป็นแฟนกันขอเป็นแฟนอะไรเลยเงี้ย ไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่าคุณนั้นเริ่มที่จะพิจารณาคน เริ่มที่จะสกรีนคนมากยิ่งขึ้นในการที่ใครก็ตามเข้ามาในชีวิตของคุณนั่นเองเนาะ ไพ่ปัจจุบันนะคะ ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุไฟ ธาตุลมนะ ต่อมานะคะ อาจารย์จะขอดูไพ่ในเดือนสิงหาคมนะคะ หรือว่าในอนาคตอันใกล้ของชาวราศีพิจิกนะไพ่ใบแรกนะคะ สองถ้วย ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีอยู่นะ แปดถ้วย หนึ่งถ้วย สองดาบ และก็ต่อมาด้วย The Hangman นะคะ โอเค มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลย ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ของชาวราศีพิจิกนั้นนะคะ คุณจะได้เจอกับคนที่เข้าอกเข้าใจคุณมองตาแล้วก็รู้ใจกันนะคะ คนคนนี้มีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายกับคุณโดยเฉพาะศีลเสมอกัน คนที่ศีลไม่เสมอกันนะคะ หรือนิสัยอะไรแตกต่างกันมากจนเกินไป จะไม่สามารถที่จะคบหาดูใจกันได้นาน นะคะ คนที่ศีลเสมอกันเท่านั้นถึงจะอยู่ด้วยกันได้อย่างยืดยาว นะคะ ไพ่ใบนี้ก็บอกแบบนั้นเช่นเดียวกัน และมีชาวราศีพิจิกบางคู่นะคะ ที่จะมีข่าวดีเร็วๆนี้ในช่วงเดือนสิงหากันยาตุลาสามเดือนนี้นะคะ รู้สึกว่าจะมีข่าวดีนะคะ ในการจะเป็นพิธีมงคลสมรสพิธีแต่งงานพิธีมั่นอะไรก็แล้วแต่นะคะ คือเป็นการ ได้พบคู่ที่แบบศีลเสมอกันแล้วนะคะ นะ และก็สำหรับชาวราศีพิจิกเองนะคะ ที่ใครยังไม่เจอนะคะ รู้สึกว่าในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นโอกาสดีๆ ที่คุณจะได้เจอกับคนที่ศีลเสมอกัน หรือคนที่เป็นดั่งคู่แท้มองตากันแล้วก็รู้ใจกันนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นไพ่แปดถ้วย ไพ่ใบนี้นะคะ รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ในความรักครั้งนี้ได้เดินหันหลังให้กับความรักครั้งนี้เรียบร้อยแล้ว นะคะ เดินหันหลังจากมา ไม่ใช่ว่าหมดรักนะ ไม่ใช่ว่าไม่รู้สึกอะไรนะ รู้สึกแล้วก็เจ็บมากด้วยที่เดินจากมานะคะ แล้วก็เสียใจมากด้วย เดินจากมาทั้งๆที่ยังรักอยู่เต็มหัวใจนะคะ เป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดมากๆนะคะ แต่ก็ต้องเดินกลับมาแล้วก็หันหลังมาแล้วก็กลับมาโฟกัสตัวเอง กลับมารักตัวเองให้ได้มากที่สุด อาจารย์รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักครั้งนี้ไม่ได้เห็นคุณค่าของอีกฝ่ายหนึ่ง ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันต้องกลับมารักตัวเองแล้วแหละนะคะ จึงเดินหันหลังแล้วก็จากมา และมีบางคู่นะคะ มีระยะทางนะคะ ที่เป็นอุปสรรคแล้วก็ปัญหา อาจจะอยู่ต่างจังหวัดกัน อยู่ต่างประเทศกันนะคะ ต่อมานะคะ ก็คือไพ่หนึ่งถ้วย ไพ่ใบนี้นะคะ เวลาที่คุณคบกับใครก็ตาม หรือว่าในเดือนสิงหาคมนี้ คุณเจอหรือว่าคุณคบกับใคร และคุณรู้สึกว่าเขาเข้ามาเติมเต็มคุณ เขาทำให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ เขาทำให้คุณ รู้สึกว่า เออ เห็นคุณค่าของชีวิตนะคะ ในวันที่คุณไม่ได้เห็นคุณค่าในชีวิตของตัวเอง หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คนคนนี้จะทำให้คุณนั้นรู้สึกว่าชีวิตคุณนั้นมีค่า นะคะ คนแบบนี้ถ้าเขาเข้ามาเนี่ยคุณควรที่จะรักษาเขาไว้ให้ดีที่สุดนะคะ ถือว่ามีโอกาสแบบนี้เข้ามาไม่บ่อยนัก นะคะนะ และเป็นไพ่ที่แสดงให้เห็นว่าถ้าใครมีคู่รักหรือคนรักถ้าชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ ก็ให้แฟนหรือว่าคนรักเป็นคนไปหยิบ หรือก็ไปซื้อให้ก็ได้ ก็มีโอกาสที่จะโชคดีในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคครั้งนี้ด้วยนั่นเองเนาะ ต่อมานะคะจะเป็นไพ่สองดาบ ไพ่ใบนี้นะบอกให้รู้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มีรักสองคน หรือว่ามีโลกสองใบพร้อมๆกัน นะคะ และก็ไม่สามารถที่จะเลือกได้เลย นะคะ ถ้าเลือกอีกคนหนึ่งและคนหนึ่งต้องเสียใจ และก็กลัวว่าถ้าเลือกคนหนึ่งแล้วกลัวว่า เออ อีกคนที่เราไม่เลือก เขาต้องเป็นคนดีหรือว่าอะไรหรือเปล่ากลัวจะเสียใจ นะคะ จึงเลือกที่จะคบกับคนสองคนในเวลาเดียวกัน นะคะ ค่อนข้างที่จะ หลายใจอยู่นะนะคะ มีโลกสองใบด้วย แล้วก็ เลือกไม่ได้นะคะ จึงพยายามที่จะคบหาดูใจทั้งสองคนในเวลาเดียวกันนั่นเอง นะคะ และถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทนไม่ไหว แล้วก็มาถามว่าคุณจะเลือกใคร ระหว่างฉันหรือว่าเขาคนนั้น เขาไม่เลือกใครนะ เขาไม่เลือกใครแล้วยิ่งไปกว่านั้น เขาอยากจะขอร้องคุณให้ยอมรับ นะคะ ในการคบหาดูใจกันแบบเราสองสามคนด้วยซ้ำไป ถ้าคุณยอมรับได้คุณก็คบกันไป ถ้าคุณยอมรับไม่ได้คุณจะต้องเป็นฝ่ายเดินออกไปเองแล้วแหละ นะคะ เพราะว่าเขาจะไม่เลือกใครเลยเนาะ เขาจะ อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนอะไรประมาณนี้ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Hangman ไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ที่ ค่อนข้างที่จะในเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะคะของชาวราศีพิจิกนะคะ ก็อาจจะเป็นโรคทางกรรมพันธุ์ และมีเตือนนิดนึงสำหรับผู้หญิงชาวราศีพิจิกนะคะ การการที่ ภายในของคุณนะคะ บางทีถ้าคุณปวดท้องเป็นประจำเดือนมากๆเนี่ยคุณควรที่จะไปตรวจ นะคะ เผื่อจะเป็นซีสต์หรือว่าเป็น มีเนื้องอก หรือว่าช็อกโกแลตซีสต์อะไรก็ตามนะคะ คุณควรที่จะไปตรวจแล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีด้วยในช่วงนี้ มีโอกาสแล้วก็มีเกณฑ์เป็นไปได้สูงว่าจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพของผู้หญิงชาวราศีพิจิกด้วย ในเรื่องความรักนะ อาจารย์ก็คิดว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักครั้งนี้เป็นคนที่เสียสละ ให้กับความรักครั้งนี้มากๆนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเคยนอกใจ อาจจะเคยทำให้คุณเสียใจนะคะ อาจจะ เอ่อให้โอกาสเขากี่ครั้งเขายังเป็นเหมือนเดิม แต่คุณก็ยังรู้สึกว่าให้อภัยเขาได้ แล้วก็ยังรู้สึกว่าอยากจะมีเขาอยู่ในชีวิตอยู่ ก็เหมือนว่าเป็นแบบว่าชิลๆนะคะ เหมือนไพ่แฮงแมนใบนี้เลย นะคะ ยังห้อยหัวลงมายังรู้สึกแบบสบายๆชิลๆอยู่อะไรเงี้ย นะคะ เขาเรียกว่าเป็นความรักที่เสียสละ เสียสละความสุขของตัวเองนะ เพื่อที่จะยังมีคนคนหนึ่งอยู่ในชีวิตอยู่ นั่นเองเนาะ โอเค นี่ก็คือไพ่ในเดือนสิงหาคมของชาวราศีพิจิกนั่นเองนะคะ ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำ ธาตุลมนะคะ เป็นส่วนใหญ่เลยนะ ต่อมาจะขอสรุปไพ่นะคะ ให้กับชาวราศีพิจิกเลยนะ ไพ่ใบแรกนะคะ สี่เหรียญ Judgment แล้วก็ต่อมาด้วยเจ็ดถ้วย สำหรับไพ่สี่เหรียญเป็นไพ่สรุปด้วยนั่นหมายความว่าในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ถ้าคุณจะคบหาดูใจกับใครก็ตามคุณควรที่จะดูดีๆและก็พิจารณาดีๆเพราะว่าถ้าคุณไปคบกับใครแบบไม่ดูดีๆเนี่ย คุณอาจจะเข้าไปเป็นหนึ่งในคอลเลกชันของเขาก็ได้ นะคะหรือเข้าไปเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาก็ได้เขาแค่กักคุณเอาไว้ในความรักความสัมพันธ์เท่านั้นแต่เขามีคนคุยหรือคนที่คบอยู่ เยอะแยะมากมายนะคะสำหรับคนคนนี้ไม่ใช่รักจริงแต่เป็นรักที่เห็นแก่ตัวมากกว่านะก็ถือว่าเป็นไพ่เตือนก็แล้วกันนะคะโอ้ต่อมานะคะเป็นไพ่ Judgment สำหรับบางคนที่คุยกันทุกวันนะคะหรืออาจจะมีอะไรก็ปรึกษากันทุกวันแต่เราไม่รู้ว่าสถานะของเราทั้งสองคนเป็นอะไรกันนะคะคุณทั้งสองคนมีการตกลงนะคะหรือว่ามีการถามไถ่กันว่าเราสองคนนั้นตกลงแล้วจะเป็นอะไรกันเริ่มที่จะมีสถานะที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นสำหรับไพ่ใบนี้นะคะและก็มีชาวราศีพิจิกหลายคนเลยที่มีการอยู่ด้วยกันก่อนแต่งกับคนรักของตัวเองนะคะอาจจะศึกษาดูใจกันดูนิสัยกันว่าถ้าเกิดว่าอยู่ด้วยกันไปแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งแต่งงานกันแล้วจะอยู่ด้วยกันรอดไหมนะคะจึงมีหลายคู่ที่อยู่ด้วยกันก่อนแต่งอยู่ในช่วงนี้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่เจ็ดถ้วย ไพ่ใบนี้นะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์อ่อนไหวง่าย อยู่ใกล้ใครอาจจะหลงเสน่ห์คนนั้นคนนี้ได้ง่ายๆเขาเรียกว่าเป็นคนที่เจ้าชู้ด้วยอารมณ์ นะคะขอให้ระงับความรู้สึกระงับอารมณ์ของตัวเองให้ดีๆโดยเฉพาะคนที่มีแฟนแล้วอาจจะหลงละเลอแอบไปรักคนนั้นคนนี้ได้ง่ายๆทั้งๆที่ตัวเองก็อาจจะมีคนรักอยู่แล้วหรือคนที่ตัวเองไปแอบรักนะคะเขาอาจจะมีแฟนหรือคนรักของเขาอยู่แล้วก็ได้เช่นเดียวกันอันนี้ต้องระวังนิดนึงเนาะโอเคนี่คือไพ่ของชาวราศีพิจิกนะคะส่วนมากนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็เก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนนะคะก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ